สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับผม วันนี้อยู่กับเซตน้ำ แท้งน้ำหอสูงนะครับผมพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับเซตนี้ตัวขาวๆนั้นเป็นโซล่าเซลล์นะครับ ยังไม่ได้ลงบ่อนะครับชุดนี้จะเป็นหลังคาโซล่าเซลล์นะครับหกเมตรนะครับผม แท้งน้ำสูงขนาดหกเมตร นะครับอันนี้ใส่ถังขนาด สองพัน ลิตร สองใบนะครับผมเซตนี้อันนี้ถังของลูกค้ามีแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังสีน้ำเงินแล้วก็เป็นถังอ่าสแตนเลสนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอายกขึ้นข้างบนนะครับผมตอนนี้ทีมงานกำลังเชื่อมโครงสร้างอยู่นะครับผมเป็นเซตโครงสร้าง นะครับโครงสร้างเป็น อ่าเหล็กแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมตัวนี้เราของเรางาน เน้นที่คุณภาพนะครับเน้นที่การใช้งานเลยนะครับใช้งานยาวนายาวๆเลยนะครับผม ผลิตทีนึงก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอยู่ได้ครับผมเพราะโครงสร้างมันเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดเลยครับเป็นอ่า เหล็ก preheat เลยนะครับไม่ใช่เหล็กรีดนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงแล้วก็ทนสนิมทนกัดกร่อนได้ดีค่อนข้างดีเลยครับ นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กโครงสร้างสวยงามนะครับ อันนี้ งานเชื่อมเต็มร้อยนะครับผมงานเชื่อมเต็มร้อย นะครับ อันนี้ก็อันนี้ กำลังเชื่อมประกอบโครงอยู่นะครับเป็นชุด อ่าตอนนี้ก็เป็นฐานรากกับฐานบนนะเดี๋ยวจะเชื่อมประกอบ นะครับโครงสร้างใหญ่มากนะครับแข็งแรงเลยนะครับ ตัวโครงสร้างของตัวเสานี่ของผมจะใช้เป็นถ้าเกินหกเมตรเราใช้สองนิ้วครึ่งนะครับ ตัวถักตัวรัดคอก็จะเป็นสองนิ้วนิ้วครึ่งนะครับตาม step ของ เหล็กโครงเลยนะครับตามงานโครงสร้างที่เราออกแบบเลยนะครับ โครงสร้างจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงทนทานเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ ตัวฐานรากนะครับฐานรากแล้วก็เมื่อวานเราเทคอนกรีตไปแล้วนะครับเทพื้นคอนกรีตตัวนี้หนาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับผม นี่ผมมาดูนี่นะครับเราตีปอกนะอันนี้ นี่เทปอกนะครับวางเพจนะครับผม วางเพจสวยงามเลยอันนี้ก็คือเหล็กหนีความชื้นทั้งหมดนะครับเหล็กเราไม่ได้ตีนเสาเนี่ยครับตีนเสาเนี่ยจะไม่ได้ฝังลงเข้าไปในเหล็กนะครับเราจะวางเพจเลยครับเชื่อมเพจเป็นจรวดขึ้นมา ก็สวยงามแข็งแรงแน่นอนครับผม งานขัดมันก็สวยงามนะครับผมเราเน้นฝีมือเลยครับงานคุณภาพ ขัดมันสวยๆอันนี้บ่มไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับผม ถึงจะรับโหลดได้ดีๆนะครับให้ปูนแห้งสนิทนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับเราเททุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับ นะครับสวยนะครับ โครงสร้างนะครับ นะครับตัวนี้ตัวโครงนะครับโครงสองชั้นที่ผมให้ดูครับ นี่เดี๋ยวเราจะเชื่อมประกบฝั่งเหลืออยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผมนะ งานเชื่อม งานเข้ามุมเข้าฉากสวยงามเลยนะครับผมไม่ดูนี่ งานเชื่อมงานกลมจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับยากเลยครับ ในการเชื่อมเข้ามุมเข้าฉากนะครับ แล้วก็บากบากงานครับแต่ว่าข้อดีของเหล็กกลมคือมันรับแรงได้เต็มร้อยครับ เต็มร้อยแล้วก็คงทนครับตัวนี้ตัวเสานี่เป็นเหล็กผ้าน้ำเงิน หนา สามจุดสอง นะครับผมตัวหนาสุดแล้วครับเป็นเหล็ก พี วี เกาไนนะครับ ตัวนี้จะไม่มีรอยต่อนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กรีดรีดมาโดยตรงเลยนะครับไม่ใช่เป็น ตัวสังกะสีแล้วมารีดกลมทีหนึ่งครับ อันนี้จะทนเลยนะครับ ตัวงานนะครับ งานถักงานตัวนี้สวยๆงาม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผมสอบถามข้อมูลได้นะครับผมกับทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์